เริ่มเจียกันเลยครับ มื้อนี้ช่างบอยมาเฮ็ดให้ครับ เอาเริ่มผ่าครับพี่น้องครับ ตัดนี่ ตัดฝาบนครับ ครับ ตัดออกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ช่างบอยกำลัง โอ้ย คือทุบแปแท้ละบัดนี้ มันยังเหลือหม่อง
ตรงหัวมันอยู่บ่
นี่บ่ นี่มันยังบ่ทันขาดบ่
ไขควงแบนมันเป๊ก
เข้าดังไถนาบ่เข้า
ครับ เปิดฝาครับพี่น้องครับ ช่างบอยกำลังเปิดฝาอยู่ บุบหมดแล้ว อ้าว เบิ่งข้างในมัน
ตัดออกเลยตรงนี้เนาะ
พับขึ้นมาแล้วก็หักละ
บัดเทื่อนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ค่อยเอา
มันบ่ผิวบ่
เจาะ เจาะ เจาะนี้บ่
เจาะนี้
เจาะแล้วก็
ครับพี่น้องครับ ถ้าเปิดฝาลักษณะนี้นะครับ มันต้องได้สับออกนะครับ แผ่นกรองเสียงนะครับ ที่มันอยู่ข้างในนะครับ ใช้วิธีสับออกแนวนี้แหละครับ คือผู้ใดมีวิธีดีกว่านี้บ่ฮะ จักแล้วเนาะ ผู้ใดมีก็เฮ็ดไปเนาะ
วิธีไผวิธีมัน
วิธีไผวิธีมัน
สูตรไผสูตรมันครับ
เฮาบ่มีสูตรนะ เฮ็ดไปซื่อ
เฮ็ดตามใจเฮา สูตรเฮา
มาเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ส่องเบิ่งดู ข้างในมัน ส่องข้างในนี่ดู ครับพี่น้องครับ ของ L50SP นี่
ตัวเขาถอดลงนี่
มันสิมีอยู่ชั้นเดียวครับพี่น้องครับ นี่ มันสิ บางรุ่นนี่ก็สิมีอยู่สามชั้นเนาะ
สามชั้น
สามชั้น แต่ว่ารุ่นนี้มีอยู่ชั้นเดียวนะครับ มาเทื่อนี้ผมก็เลยเอาอันนี้ตู้เชื่อมนะครับ เป่านะครับ เป่าให้มันขาดนะครับ เพราะว่ามันเอาออกยากนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นท่อมัน บัดนี้เฮาสิมาเจาะตัวนี้เนาะ เจาะตัวนี้ให้มันโล่ง ตัวนี้เฮาเปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วตัวนี้ เขม่านี่ก็มาเกาะหลายเนาะ สมพรบ่ดังเนาะ บัดนี้นะครับ ผมสิมาเปิดโล่งครับพี่น้องครับ เปิดโล่ง ผมสิเจาะตัวนี้นะครับ เจาะแล้วเฮาก็เชื่อมไว้คือเก่า ก็เท่านั้นตั๊ว
เนี่ยเจาะ
มันบ่ได้มีหยัง
เออ มันมีหยัง
เจาะ เขาบอกเจาะรูของเขา
อันว่า อันนี้มันคนละรุ่นเด้
บ่คือกัน
มันบ่คือกัน 50 คือกันอยู่ แต่ว่าคนละอย่าง
ท่อคนละอย่าง
นะครับ พี่น้องครับ อันนี้ผมเจาะจังซี่นะครับ เอาตู้เชื่อมนะครับ เจาะเอา แต่ว่าตัวนี้มันก็มีรูอยู่แล้วเนาะ ข้างในนี่
มี
อันนี้ฮะ เจาะตัวนี้เติมนะครับ บัดเทื่อนี้ผมสิลองประกอบนะครับ แต่ว่าเฮาสิแตะเบิ่งก่อน เฮาสิบ่ทันเชื่อม บ่ทันเชื่อมหมด แต่ว่าเฮาสิแตะเบิ่ง แตะไว้ แล้วเฮาสิไปประกอบ แล้วฟังเสียง ฟังเสียงเบิ่งครับ มันสิเป็นเสียงแนวใดครับ พี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากที่ทะลวงข้างในมันออกเรียบร้อยนะครับ อันนี้สิมาลองฟังเสียงมันเบิ่งครับพี่น้องครับ อันเหมือนตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ ผมบ่ทันได้เชื่อมหมดนะครับ แตะไว้ซื่อ สิฟังเสียงมันซื่อว่าเสียงมันสิเป็นแนวใดนะครับ
อีกตัวนึง
ถ้าฟังไปนำกันครับพี่น้องครับ
ไปบอย
เอาประกอบเรียบร้อยครับพี่น้องครับ เอาคือมืดแท้ คือบ่ส่องไฟเนี่ย เออ ยังบ่ดังปานใดเนาะ ว่าบ่ ยังบ่ดังปานใดเนาะ อันหมุนๆ เข้าไหม หมุนๆ เข้า ยังบ่ดังปานใดครับพี่น้องครับ จากที่ฟังเสียงนะครับ ครับ ลองใหม่ครับพี่น้องครับ ผมสิปาดเข้ามาเลยครับพี่น้องครับ ปาดตัวนี้ ตัวนี้ก็ขาออก ตัวนี้เป็นตัวขาออกนะครับ ขาออกนี่เฮ็ดให้มันโล่งนะครับ ทะลวงฝานี่ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ขาเข้า ตัวนี้ขาเข้านะครับ ผมก็สิปาดเข้ามาเลยนะครับ ใส่อันตู้เชื่อมนะครับ ปาดเข้านะครับ บัดนี้ก็สิลองปิดฝาเบิ่ง เดี๋ยวนี่เคาะขี้มันออกซะก่อนนี่
โอ้ ฮ้อนแน่นี่
เอาผ้ามาจับเบิ่งดู แล้วก็สิปิดฝา แล้วก็สิลองมืออีกครับ ทดสอบกันอีกรอบสองครับพี่น้องครับ อันนี้ก็มืดแล้วครับ ได้ไต้ไฟอันนี้เบิ่งเอา แต่ละรุ่นนี่หม้อพักนี่สิบ่คือกันเด้อครับพี่น้องครับ ข้างในมันสิบ่คือกันนะครับ แต่ละรุ่นนี่ บางรุ่น L50 คือกันนี่สิมีสามชั้นก็มี แต่ว่ารุ่นนี้มีชั้นเดียว เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีการผ่าของมันเนี่ยมันสิบ่คือกันนะครับ ผมก็ลองหาเฮ็ดอันใดมันดังนะครับ ลองเบิ่งนะครับ เอามา ลองเบิ่งครับพี่น้องครับ ก็ดังขึ้นมากว่าเก่าครับพี่น้องครับ แต่ก็ยังบ่ถือว่าดังแฮง ดังขึ้นมากว่าเก่านะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ถือว่าดังแฮงพอปานใดเนาะ
อยากให้จบๆ ก็ซื้อท่อพักแต่งมาใส่เลยครับ
ท่อพักแต่งมันได้เสียเงิน ตัวนี้มันเพิ่นบ่ได้ บ่อยากเสีย บ่อยากซื้อนี่แหล้ว <laughs> นะครับพี่น้องครับ รอบสามครับพี่น้อง รอบสามนี่ ข้างในนี่เอาออก เอาออกนี่โล่งหมดเลยครับ เอาออกโล่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมตัดกรองออกเองนะครับ ตัดออกนะครับ ตัดออกส่ำนี้นะครับ มันก็สิเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ บัดนี้ผมก็สิเอาฝานี่ปิดไว้นะครับ แล้วก็น่าสิได้ใช้งานส่ำนี้เลยแหละครับพี่น้อง มันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วครับ เสียงสิเป็นจั่งใดก็ถ้าฟังเบิ่งครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ น่าสิเป็นรอบสุดท้ายแล้ว เพราะว่าบ่มีหยังให้เฮ็ดอีกแล้วนะครับ ถ้าฟังเสียงนะครับว่ามันสิเป็นแนวใด มันก็สิดังบ่ม่วนเท่าเขาเฮ็ดมาดอกเนาะ แต่อาศัยว่าบ่อยากซื้อนี่แหละ ครับ มาลองฟังเสียงเบิ่งครับพี่น้องครับ แนวใด ช่างบอย ว่าจั่งใด โอเคอยู่บ่ส่ำนี้นะ ก็มันได้ส่ำนี้เนาะ
เออ ต้องไปเอาปลายนี่
ได้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ครับ